เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะ รวมใจไว้ให้เป็นหนึ่งเดียวกับ อาร์ แอล นะ เช้านี้เอามาทักทายทุกคนพร้อมกับน้องไก่ เช้านี้สดใสมากๆเลยนะ อาร์ แอล ไม่ได้มีไก่เลี้ยงเองนะ อันนี้เป็นไก่ของชาวบ้านนะ พอดีปั่นจักรยานเล่นไป แล้วก็ไปเห็นที่ไหนที่มีอะไรอยากจะ อ่า เอามาฝากพี่น้องก็แวะจอดจักรยานแล้วก็เดินเลาะไปเรื่อยนะ เก็บภาพบรรยากาศน้องไก่กำลังหากินน่ารักน่ารักมาฝากทุกๆคนด้วยค่ะ และในเช้าวันนี้นะ เป็นเช้าวันแรกที่เราเห็นดอกชะเนคลิกเชียนนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะ เป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ดอกนี้จะเกิดขึ้นปลายฤดูหนาวนั่นเอง เพื่อที่จะได้เปลี่ยนถ่านไปสู่ฤดูใบไม้ผลิในอีกไม่นานนี้นะคะ นำเอามาฝากทุกคนด้วยค่ะ จะได้สดชื่นไปด้วยกันนะคะ สำหรับ เช้าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเช้าที่มีความสุขนะคะ ก็อาร์แอลเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะ หลายคนอาจจะ ทำไมเห็นส่วนใหญ่อาร์แอลจะพาไปดูแต่ท้องไร่ท้องนา เอ๊ะ ทำไมไม่ค่อยพาเข้าในเมือง อันนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความชอบส่วนตัวของ อาร์แอลนะ อาร์แอลเป็น เป็นเด็กบ้านนอกเนาะ ก็พอมาอยู่เมืองนอกก็ยังจะต้องเป็นเด็กบ้านนอกอยู่ดีนะคะ เป็นคนที่ชอบอยู่นอกเมืองนะคะ ก็เลย เอ่อ จะพาทุกคน ชมบรรยากาศนอกเมืองซะส่วนใหญ่เนาะ อันนี้เราก็ต้อง อ่า ขอบอกเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน ยังไงอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ ชอบธรรมชาติก็เลยอยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนได้สูดอากาศดีๆชมธรรมชาติสวยๆของเมืองนอกนะคะ ที่หลายคนอาจจะ ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะคะ สำหรับใครที่เคยรู้เคยเห็นก็ไม่เป็นไรก็ชมได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอยากแบ่งปันให้กับพี่น้องเราโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่เมืองไทยนะคะ อาจจะจินตนาการไม่ออก พอได้เห็นภาพแล้วก็อาจจะได้ร้องอ้อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นก็แอลก็คิดว่าอย่างน้อยๆเนาะก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้แบ่งปันให้กับทุกคนที่สนใจจะได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณที่ทุกคน สละเวลาเข้ามารับชมนั่นแหละนะคะ บางทีแอลอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบว่าพิเศษมากมายนะคะ แต่ว่า ก็ อยากจะแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้เนาะ ที่แน่ๆแอลเป็นคนที่โลโซมากๆนะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อข้างต้นเป็นคนที่ ชอบความเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นส่วนมากก็อาจจะอยู่แต่กับท้องไร่ท้องนานี่แหละนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตตอนนี้จะอยู่ที่เยอรมัน แต่ว่าก็จะพาดูชีวิตในชนบทซะมากกว่านะคะ เป็นชนบทในเยอรมันนั่นเองนะคะ เดินไปสูดอากาศรอบๆแล้วก็ โหได้ออกซิเจนเต็มปอดแล้วได้เวลาละค่ะ ต้องกลับไปหาเพื่อนคู่ใจแล้วนะ จอดนางทิ้งไว้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เวลาปั่นจักรยานไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็เออเวลาเห็นที่ไหนสวยๆเนาะก็อยากจะลงไปเดินเล่นด้วยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ เลยจะไปพร้อมกับจักรยานคู่ใจนี่แหละค่ะ เป็นอะไรที่มีความสุขมากนะคะ ได้สูดอากาศ ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าเอาพอหอมปากหอมคอเนาะ เอาไว้คราวหน้า อาร์แอลจะอัปเดตอะไรให้กับทุกคนได้รับชมกันอีก กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้นะคะ สำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม อาร์แอล Channel พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ